สวัสดีค่ะทุกคนทักทายอยู่บนเรือนะคะ วันนี้พวกเรามาเที่ยวคริสต์มาส บนเรือกันค่ะทุกคนไม่เหมือนกับหลายๆปีที่แล้วนะคะ ที่พวกเราทำกับข้าวแล้วก็กินกันอยู่บ้านเนาะเดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะเข้าห้องนะคะ จะชวนเพื่อนๆไป ดูห้องบนเรือก่อนนะคะ รีวิวเรือให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าห้องนอนบนเรือนั้นเป็นยังไงอ่ะพี่เพลงรอก่อน แม่นนาน โอ้โห ไหนอะห้องอีกห้องหนึ่งของพวกห้องป้านุชไงอ่ะเปิดไฟ มาแล้วค่ะทุกคน นอนนี่ เดี๋ยวเราจะแปะราคาเพื่อนๆดูด้านล่างนะคะ ว่าห้องนี้มีราคาเท่าไหร่นะคะ อ่ะเข้ามาค่ะตูรี่มา
Täällä väliovi.
ตอซา
Oh.
งงอะไร ตาสาไม่ว่าไม่ได้ซิซันเดี๋ยว
Viereinen hytti, mutta meinaan, miksei meidän avainkortti sovi siihen oveen.
เดี๋ยว นอนนี่ หลังจากที่เราเอาที่นอนลงแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีชั้นบนเนาะ ชั้นบนนั่นหมายความว่าห้องนี้จะนอนได้4คนค่ะทุกคนก็พ่อน้องตูลี่นะคะ แล้วก็โซฟานี้ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นโซฟาเบดอีก นะคะ ของเยอะมากๆนะคะ ของเรามากัน4คนแต่ก็ขนมาหมดบ้านเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันก็ กว้างพอสมควรนะคะพี่เพลงก็หยิบ สบู่ยาสระผมมาใส่หวีผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวมื้อเย็นกันในช่วง4 โมงเย็นค่ะทุกคนเรามีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตูลี่สวัสดีทุกคนก่อนลูก ตูลี่เล่นเกมกับเพื่อนอยู่นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตรงที่แต่งตัวกระจกนะคะ แล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้า กันหนาวก็คือหนักกับกันหนาวเยอะมากๆนะคะ เนื่องจากอากาศมันหนาวนะคะ ตอนนี้วันนี้อยู่ที่1 องศานะคะ แต่ก็คือมีลมแรงก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าหนาว เดี๋ยวเรามาดูอีกห้องหนึ่ง เรามีเด็กๆมาด้วย มีรถเข็นมาด้วย2คัน โอ้ยกินนะคะ ก็จะ เหมือนกันนะคะ เป็นห้องติดกันนะคะ โอ้โหไหนดูไก่ ปนุษห่อไก่มาด้วย สงสัยคงต้องกินก่อนเลยกูก็หิวเหมือนกันนะ เออ เดี๋ยวมานั่งกิน
เอาไปนู่นเลย
นะคะ ไม่ไหว นะคะ ก็ ว่างกันโอ้วุ่นวายนะคะ แล้วก็เขาก็จะมี ช็อกโกแลตวางให้กล่องหนึ่งนะคะ กล่องมันกินไปแล้วปะปาย แล้วก็ มีทีวีนะคะ